สวัสสวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า จากผักกาดหอมหอมสวีเดนสองจ้ามื้อนี้พาเขาฮั้วเข้าสวน ค่ะ มาเบิงพืชผักผลไม้ในฮั้วในสวนพามาสูดอากาศบริสุทธิ์กันจ้า ผักกาดหอมขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานคือเก่าคือหลังเด้อค่ะ อีสานบ้านเฮาค่ะ เว้ากันนัวหัวม่วนจ้ะพี่น้องอย่าถือสดโทษโกรธซ่าเพราะว่าผักกาดหอมกะจัดให้ตามคำขอตามคำแนะนำของท่านที่ขอมาบอกว่าอยากจะให้ผักกาดหอมเว้าเป็นภาษาอีสานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมสิพาเข้าฮั้วเข้าสวนค่ะ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์กันจ้าพี่น้อง กะช่วงนี้กะเห็นบ่ค่ะลมว่อยๆมาแล้วค่ะ เพราะว่ามันเข้าฤดูหนาวหรือว่ามันสิเข้าฤดู höst นะคะก่อนที่สิถึง vinter หรือว่าฤดูหิมะตกนั่นเองค่ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้องลมซาหาผู้บ่าวเฒ่าเนาะ <laughs> แม่นบ่จ้ะ ค่ะเว้านัวหัวม่วนในภาษาอีสานบ้านเฮาคือเก่าคือหลังจ้ะถึงสิบ่แม่นเป็นภาษาของผักกาดหอม แต่ว่าผักกาดหอมก็มีพรสวรรค์ในการเว้า ได้หลายภาษาค่ะบ่ว่าสิเป็นใต้เหนืออีสานภาคกลางตะวันออกตะวันตกก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนไทยเนาะจ้ะเพียงแต่ว่าเป็นภาษา แต่ละท้องถิ่นเท่านั้นเองค่ะ นี่ใบมันคือใบบัก ลิ้นฟ้าน่ะ เหมือนใบลิ้นฟ้าไหมเหมือนกับอัน ฟักขี้กาหรือหยังนะ <laughs> ผักกาดหอมกะ กะสิตกภาษาไทยอยู่จ้ะภาษาไทยนี่แหละที่เว้ายากที่สุดค่ะบ่ว่าสิเป็นใต้เหนืออีสานหรือว่าลาวครั่งนะคะผักกาดหอมกะสิถนัดอยู่จ้ะแต่ภาษาไทยนี่สิไปบ่ค่อยเป็นค่ะ นี่ มันสิเปลี่ยนสีค่ะมื้อนี้ผักกาดหอมใส่เสื้อสีแดงเด้อจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งแนวแดงๆค่ะ สีจับๆเลย มะเขือเฮาสุกแล้วแดงแล้วจ้าพ่ออยู่พ่อกินเด้อนี่ อันนี้ก็เป็น พันธุ์ที่คุณป้าอิงริดเพิ่นให้มาเนาะจ้ะที่ผักกาดหอมเคยบอกว่ามันไปป่วยอยู่ในบ้านต้นก็ยาวสักคืบกว่าๆเนาะสมัยก่อนจ้ะ ค่ะตอนนี้เฮาก็ รดน้ำพรวนดินรักษามันไว้จนว่าได้กินสีแดงแล้วเด้นี่คุณแลมโบเด็ดไปสองหน่วยละจ้ะ อันนี้ก็กำลัง เขียวขึ้น คันยังว่าลมมาก่อน หนาวมาก่อนมันก็บ่แดงดอกจ้ะ แต่ส่วนที่แดงๆนี่พันธุ์ของเฮาที่ ปลูกแล้วก็เพาะไว้ในบ้านสมัยเนาะก่อนเนาะก็ อย่างที่พี่น้องติดตามมาล่ะค่ะ เฮาก็ได้กินหน่วยแล้วมีความสุขแฮง เริ่มเป็นสีส้มแล้วค่ะ คันรอแสงแดดมาจักหน่อยก็สีแดง ค่ะ แบบนี้ก็แดงใจวายอยู่จ้ะ พวกนี้ก็งาม ค่ะ แบ่งปันความสุขมาถึงพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ะที่รุ่นผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้ตั้งแต่หาบักจกขุด จกดินบ่ได้พุ่นละ ก็ได้คำแนะนำจากพี่ๆน้องๆหลายผู้หลายคนค่ะ คุณแม่คุณป้าหลายๆท่านค่ะ แนะนำบอกว่าให้คุณแลมโบ้เฮ็ดบักจกให้เด้อว่าซั่นก็ได้ผัวอันนึงเนาะที่ผักกาดหอมขุดอยู่นั่น คุณแลมโบ้นั่นลูกเขย เอฟ ซี นั่น <laughs> เพิ่นก็เลยเฮ็ดบักจกให้จนว่าได้ก้นได้ขุด ได้แปลงผัก ปลูกพืชผัก พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะจ้า ค่ะ ซุ้มกระจกนี่มันสูง เอ่อ สอง สองเมตรสี่สิบเซนค่ะ มันก็สูงขึ้นไป มันบ่ได้ดก เฟียดิน มันก็เลยเบิ่งว่ามันบ่ค่อยดก แต่สำหรับผักกาดหอมแล้ว พอใจแล้วจ้ะ ส่ำนี้ พออยู่พอกินเนาะจ้ะ เบิ่งความ สูงของมันเด้อจ้ะ เพราะว่ามัน มันเอ็นลมมาแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่ามันไปฮอดหลังคานะ หลังคาฮ้อนมันก็ย่อยลงมาแล้ว นี่หน่วยก็หน่วยดิบหน่วยใหญ่ก็มีหลายจ้ะ ปาดพวงนี้ พวก มันขึ้นไปฮอดหลังคาแล้วจ้ะ บัดทีนี้มันก็เอ็นลงมาตัวบัดนี้ เฮ้ยอย่าว่าแต่คนฮ้อนเด้อ ต้นบักเขียเขี้ยฮ้อนมันก็ยังหลบแดดเป็นเด้ เวลาคนถ่ายนี่ก็เบิ่งบ่ชัดดอกค่ะ แต่ว่าเวลาลงคลิปไปแล้วมันก็สิชัดอยู่เด้ ผักกาดหอมก็ไปแอบเบิ่งคลิปเจ้าของอยู่จ้ะ ว่าเป็นจั่งใด พอได้ตำส้มตำสาเนาะ <laughs> โยนบักฮุงมาให้แน่เด้อ อีแม่อยู่ทางบ้านนั่น <laughs> บักฮุงมันมาถึงเมืองนอกเมืองนาค่ะ แพงหลายโพด ลูกนี่ <laughs> กินแย่งหน้ากันอีกแล้ว อืม โอ้หวานครับ คุณแลมโบ้มันเด็ดอยู่เลย เนื้อมันหนา อืม อันนี้แดงบักพริกเด้อจ้ะ พริกของเฮาเนาะจ้ะ งามจนว่าบ่อยากเด็ดพี่น้องจ้ะผักกาดหอมก็แอบมาเอาไปอยู่เรื่อยจ้ะ ก็บ่คิดว่ามันสิงาม <laughs> ป่านนี้เนาะจ้ะปีที่แล้วมันมีเม็ดเดียวเนาะแต่ต้นน้องพลอยเพิ่นให้มานะ ก็สิอยู่กับอากาศ ดกคักค่ะ มักหลายมักหลาย เขียวก็มีเด้อจ้ะอย่าว่าแต่แดง เขียวก็มีนี่เหลืองก็มีจ้ะ นี่ เขียวเหลืองก็มีนี่ <laughs> ปาดอันนี้ก็ใหญ่ ใหญ่เด็ดได้แล้วเด้นี่ งาโค้งเลยบัดนี้ นี่กระแดงมังงุนเริดนะผักฝรั่งนี่ละค่ะต้นยาวงง <laughs> ยอดทอดสู่หลังคาซุ้มพุ่นแล้วค่ะ นี่ต้นที่มันผ่านหิมะมาแล้วคือว่ามันผ่านสงครามมาแล้วนะ มันก็บ่ย่าน <laughs> ความหนาวแล้วบัดนี้ค่ะก็มาคอยเบิ่งสองสามต้นนี่เนาะจ้ะเพราะว่าผักกาดหอม สิคอยเบิ่งคือกันว่ามันสิงามไปส่ำใดเพราะว่าคุณแลมโบกับคุณยาบอกว่า มันบ่ตายหิมะมามันก็บ่ตายสิได้กินอยู่สองสามปีพู้นแหล้วเขาว่า แค่มื้อนี้ก็สิเก็บนี่ละอันคะน้าฝรั่งใบหยิกนี่ไออะไรนะไอคะน้าใบหยิกหรือว่าเกรินโคนหรือผักเคนนี่ละสิเก็บไป ตั้งใจว่าสิเฮ็ดจับฉ่ายผักรวมๆค่ะเพราะว่าผักเขายังมีหลายนะคะแล้วก็เอาลวกเขาในซองฟิตไว้นำค่ะเอาไว้กินในฤดูที่หายากเนาะจ้ะ ต้นอันนี้ก็ยังงดงามอยู่ ส่วนผักชีลาวของเฮากะมีเม็ดแล้วจ้ะค่ะหลังจากที่เด็ดไปให้พี่ ในไร่สตรอเบอรี่เฮาก็ยังมี เมล็ดพันธุ์เริ่มแก่แล้วจ้ะปีหน้าเฮาก็บ่ต้องได้ซื้อหาจ้ะ ค่ะก็เป็นเรื่องดีเนาะผักกาดหอมกัดล่ออยู่ว่าอันซุกินี่หรือว่าอันสกรวดนี่นะมันสิมาบอค่ะนับได้แล้วสิบหก เม็ดจ้ะเนี่ยเหลืองๆคือบักอึบักฟักทองจ้ะ อืมนี่เด้อนี่ตะปุ่มตะปิมนั่นขึ้นมาแล้วค่ะใหญ่ไว้คือหยังนี่ ปาดทั้งลุมก็มีเด้อจ้านี่ นี่ซุกินี่ซุกินี่สกรวดสกรวดเด้อจักว่ามีสีหยังแน่บุมันก็สิมีหลายสี ก็บางคนเอิ้นบวบบวบฝรั่งบางคนเอิ้นแตงกวาญี่ปุ่น <laughs> ค่ะแต่ภาษาสวีเดนเขาเอิ้นว่าสครวดนะคะภาษาสากลก็คือสุคินี่เนาะจ้ะ ภูมิใจหลายพี่น้องปลูกพืชผักก็พอได้อยู่ได้กินตามฤดูกาลเนาะเฮาก็ประหยัดแบบพอเพียงค่ะ ก็ได้ออกกำลังกายค่ะได้สูดอากาศบริสุทธิ์อยู่กับป่ากับเขาค่ะบ่คิดบ่ฝันว่ามาอยู่เมืองนอกเมืองนา ก็สิยังได้อยู่เหมือนกับย้อนยุคไปแต่ก็สมัยน้อยๆเนาะชีวิตผักกาดหอมกะ อยู่กับธรรมชาติมาอยู่แล้วเพราะว่าผักกาดหอมกะเป็นคนหลังเขาเนาะค่ะ ผักกาดหอมกะพอได้ เด็ดได้กินอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะผักกาดหอมเด็ดยอดมันออกบ่อยากให้มัน มันเป็น ยอดเรียวๆมาแบบนี้ค่ะก็เลย เป็นยอดน้อยๆอยู่แต่ก็แซ่บอยู่คือเก่าค่ะสะอาดเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ ยาใส่หยังนะปลูกธรรมชาติอีหลีค่ะ ที่ผักมันงดงามก็เพราะว่า ดินนี่มันเป็นดินอันดินอินทรีย์ดินจากข้อมูลดินจากอำเภอที่เขาขายที่เขาเอา เป็นดินรีไซเคิลนั่นละค่ะแล้วก็ดินส่วนมากก็สิมาจาก คอกแพะ เก่าค่ะ มูลสัตว์ในหัวในสวนของคุณเลมโบนี่แหละจ้ะ นี่ก็ยังแอบมีของแดงอยู่ค่ะว่าว่าหัวหอมเขากระตากไว้มองนี้จ้ะแดดดีจ้ะพี่น้อง เสียงนางชัยมาเอิ้นละแมวหน่อยค่ะตอนนี้กะคุณเลมโบนอนอยู่ค่ะเพราะว่าแก เขากะ กลางคืนนะคะไปเฮ็ดเวียกกะประมาณสองทุ่มนะออกจากบ้านไปจ้ะกลับมาฮอดบ้านกะเจ็ดโมงเช้า ไฮ มาแล้วลูกสาวหล่า อ่อนอ่อนโอ้ยโอ้ย โอ้ย คันเลยลูกคันคอเลยลูก อ่ะอ่ะ ไปพาคุณคุณไปดูผลไม้ในสวนกันไป ห้องเด็ก ห้องเด็กไปนอนในป่ามาทั้งคืนเหรอลูก นอนในป่ามาทั้งคืนเลย อ่ะ อืม อย่า ดูที่แม่นกดูอยู่นู้นแม่นกหมั่นไส้แล้วลูก แม่นกมีน้องแมวมีพี่แมวเยอะเลยที่เมืองไทยนะคะ อ่ะ ที่ชลบุรีใช่ไหมคะแม่นก สวัสดีแม่แม่ทุกท่านเลย สวัสดีแม่แม่ทุกท่านเลยค่ะหนูชื่อชัยยะนะคะ นี่นี่ดูสิ แม่แม่รอดูอยู่นะ รอดูผลไม้เราอยู่นะลูกไป อ่ะ อ่ะ มาดูแอปเปิ้ลกันค่ะ แอปเปิ้ลกันค่ะ กุ๊ด กุ๊ด What you do? Hmm? What you do? โอ้ย ตลอดอืมชอบนอนเหรอลูก อุ๊ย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  เฮ้ยเฮ้ย ตัวใหญ่กว่าแม่อีกนะเราอ่ะ ดูสิ นอนทับสองเท้าเลย ทับสองเท้าเลย ทับสองเท้าเลย อุ๊บอุ๊บ อย่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ค่ะ แอปเปิลของเรามีสีแดงๆแต่ก็อายสวนของลูกนะคะ ของเขาดกมาก <laughs> ของเราก็ไม่ดกแต่ก็ไม่ค่อยได้กินละค่ะก็ให้นกให้หนูมันกิน มันหล่นอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ยค่ะเขาก็ได้กิน แต่เรามีเยอะแล้วค่ะมันเยอะกินต้นนู้นกินต้นใหญ่นู้น รสชาติเขาจะไม่อมเปรี้ยวมากค่ะอันนี้เขาจะมีซาบน้ำซาบเยอะอมเปรี้ยว นี่ก็ เห็นสวยๆแบบนี้ มีเจ้าของแล้วนะคะนี่ <laughs> นกเข้ามาจิกกินค่ะก็ไม่เป็นไรเขาก็กินได้ แบ่งปันกันไปคนกินบ้างสัตว์กินบ้างค่ะ เอาไว้ชื่นชมค่ะพืชผักผลไม้บางสิ่งบางอย่าง เราอิ่มที่ใจ <laughs> เห็นมัน งดงามตามตามผลผลิตเราได้ผลผลิตเห็นมันงดงามเราก็ภูมิใจค่ะแล้วก็ ที่ภูมิใจที่สุดก็คือ ทำให้ทุกทุกท่านมีความสุขค่ะที่คอยลุ้นๆว่า สวนของเราจะ เป็นอย่างไรค่ะตอนนี้ก็ถือว่าเราทำได้สำเร็จแล้วค่ะปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ จ้าเป็นจังใดแน่จ้าสดชื่นอยู่บ่ค่ะ พอได้เบิ่งเพลิดเพลินอยู่จ้าเนาะค่ะก็จัดให้ตามคำขอตามคำแนะนำเนาะจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะอยากสิให้เว้าเป็นภาษาอิหยังก็บอกมาค่ะเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะจ้าจริงๆแล้วแฟนคลับของผักกาดหอมนี่ก็สิมานำภาษานั่นล่ะค่ะเฮาบ่ต้องไปยึดว่า สิต้องเน้นเป็นภาษานั่นภาษานี่ค่ะ ค่ะและคนที่ฮักที่ชอบผักกาดหอมก็ส่วนมากก็สิมากับภาษาเนาะจ้ะพอได้เพลิดเพลินอยู่นะจ้ะพาส้มหัวส้มสวนค่ะชีวิต ที่ยึดติดธรรมชาติค่ะมันมีแต่ได้กับได้เจอพี่น้องจ้ะ บ่ว่าสิได้อากาศบริสุทธิ์มันก็เป็นยาวิเศษที่เราหาซื้อไม่ได้ค่ะเราซื้อยากินได้แต่เราซื้ออากาศไม่ได้ถ้าเราซื้ออากาศได้นะป่านนี้ผักกาดหอมผลิตอากาศ แจกจ่ายกันแล้วค่ะแจกจ่ายกันให้ได้รับ อากาศบริสุทธิ์กันทุกคนเพราะว่า ช่วงนี้โลกของเฮาก็ต้องการอากาศบริสุทธิ์เนาะผักกาดหอมก็ถือว่าโชคดีเจ้าของมาอยู่ที่อากาศที่มันบริสุทธิ์อีหลีจ้ะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายค่ะได้การเราพักผ่อนรีแลกซ์ค่ะเพราะว่า เฮาก็อายุ ป่านนี้แล้วค่ะสู่ชีวิตมานี่มัน มากมายเยอะแยะแล้วนะมันถึงเวลาที่ <laughs> เบื้องบนลิโตนแล้วค่ะก็เลย มาพออย่างที่ท่านเห็นนี่แหละค่ะค่ะเพราะว่าผักกาดหอมก็ยึด พูดดีคิดดีแล้วก็ทำดีค่ะยิ่งทำดี ต่อบุพการีของเรา ไม่มีวันตกอับนะคะ พูดดีคิดดีทำดีต้องได้ดีนี่มีจริงค่ะนี่ผักกาดหอมยืนยันได้เลยว่ามีจริงค่ะเพราะฉะนั้นบ่ซ่าไปที่เฮาสิมาเริ่มต้นบ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ตามแต่ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่มื้อนี้ค่ะสิได้บ่สายเกินไปค่ะทำดีกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่มีแต่แบ่งปันค่ะ อ่า เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่าง กสิย้อนกลับมาหาเฮาเองค่ะ เฮาฮักเขาเขาก็ฮักเฮาเฮาให้เฮาแบ่งปันค่ะ เฮาบ่ได้ไปหวังเอาของผู้ใดค่ะแต่เบื้องบนท่านมองเห็นนะผักกาดหอมคิดว่าจังสั้นค่ะ เอาละคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ ขอให้พากันอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวกันสุผู้สุคนเลยจ้าโชคดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัยเด้อจ้า เอาไว้พบกันในคลิปหน้าอยากสิให้เว้าเป็นภาษาอีหยังกะบอกมาจ้าพี่น้องฮักทุกคนเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขน่อยแน่ค่ะเพราะว่าสิได้ หนึ่งกำลังใจของท่านกะสำคัญสำหรับคนที่อยู่ต่างแดนเนาะจ้ะกะสิได้ ทำการ เอ่อเปิดสร้างรายได้ค่ะเพื่อสิได้เป็นค่าหมากค่าผู้ให้แม่นี่ล่ะค่ะพอได้เป็นอินเตอร์นงตินเน็ตเว้าไปแล้วกะสิหาว่ามาออดอ้อนเนาะจ้ะผักกาดหอมกะสิเป็นคนตรงๆค่ะเว้ากันซื่อๆเนาะจ้ะ <laughs> เฮากะต่างคนต่างดูแลกันค่ะผักกาดหอมมีโอกาสได้อยู่เมืองนอกเมืองนาค่ะ ก็ได้เก็บภาพต่างๆมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ ก็แค่ขอแห้งอกแห้งใจค่ะ ลูกกะ อยากสิออก หน้าจออยู่สวัสดีแม่แม่ลูก ค่ะและใช่ยากับแม่ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆท่านค่ะ อืมขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะพากันอยู่ดีกินแสบอยู่แจบกินนัวกันสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องป้องปายเดี๋ยวผักกาดหอมกะสิเขา เก็บผักอ่าเข้าไปบ้านละเพราะว่าก่อนที่คุณแลมโบสิตื่นค่ะเพื่อสิได้อาหารไว้สู้กันกินจ้า ค่ะฝากไว้กับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสวัสดีจ้า จุ๊บจุ๊บลูกพุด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 โอ้ยแม่แม่ดูอยู่ลูกแม่นกก็รอดูอยู่นะนะ อย่า